รอยเท้าที่ก้าวย่างบนหนทางที่ก้าวเดิน ไม่หลงเพลินเดินทางผิดใช้ชีวิตไร้ทิศทาง มืดมนวกเวียนวนบนหนทาง เดินก้าวย่างพาตกหลงพรางอวิชชา อยากนักจะหลุดพ้นจากวังวน ด้วยทุกคนหลงโลกโลกมันไม่ยากต่างดิ้นรนมุ่งขาดหวังแสวงหาสุขนั้นนาอยู่หนใดใครผ่านพบ พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจทุกขสัจนั้นอุบัติพร้อมชาติภพ ชรามรณะโสกปาริเทวตามสมทบจึงประสบทุกขโทมนัสอุปายาสะ ตัณหา
ของคุณโยมดรสุรชัย อังคณาสายันพร้อมด้วยครอบครัวเศรษฐีเป็นเจ้าภาพทองแท่งหนึ่งแท่งใหญ่นะครับ หนึ่งพัน บาทก็ขออนุโมทนา ครอบครัวของคุณสมชัย วิเศษมงคลชัยนะครับ แล้วก็คณะ ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทองแท่งนะครับหนึ่งแท่ง ก็ขออนุโมทนา หนึ่งพัน บาทนะครับก็ขอให้มีความสุข ความเจริญและมีความสำเร็จสมหวังดังปรารถนาทุกประการ
พาทยานแก่ผู้สร้างภพไม่รู้จบไม่รู้สิ้นคือสมุทัยสัจจะ ความดับแห่งทุกข์คือนิโรธสัจจะนิพพานะเป็นบรมธรรมบรมสุขธรรมเหนือโลกเหนือการปรุงแต่งพ้นเกาะแก่งสิ้นวัฏหมดสิ้นทุกข์เหนือทุกสุขมีหนทางคือมรรคสัจเป็นคำตรัสสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธองค์
ยันโต ยา มุ เท ปะ ยา ตัง วัฒโน เอวังตวังวิจโย โห ยยาสุจยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปะ ลงลงครับ เล อภิเสก สัพพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ตติสุนาปาตังสุมังคลังสุป ทังสุติตังสุขโน โต สัตุยิทังพระมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปฏิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตตวานลพันตเทป ทาทิเน ยันโต โพธิยาโม เรสัพยานังนันทิวัตโน เอวัตวังวิโย โห ติชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปังลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเก สัพพุทธา นังอาคาปโต ปโม ตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปา ตังสุ ติตังสุขโน โต สตุยิทังพระมจาริสุปทากินากายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปฏิทิเต ปทาทินังปทาทินานิกัตตวานลพันตเทป ทาทิเนชยันโต โพธิยา เลสัพยานังนันทิวัฒโน เอวังตวัง วิชโย โหติชยาสุชย
โยมที่มีแผ่นดวงนะครับเอามาใส่ได้เลย
มังคะ เล อป ราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ปโม ทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภัตังสุ ติตังสุขโน สุภาหุโต สัตุยิทังพระมจาริสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตเทป ทาคิเน ยันโต โพธิยาปุ เลกา ขยานังนันทิวาทโนเอวังตวังวิชโยโห หิทยาสุชยมังคะเลอปราทิตปันนังเตสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเก ปะพุทธานังอาคาปัตโต ปะโม ตติสุนัขอาตังสุมังคลธรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปะนิทิเต ปะทากินา ปะทากินานิกังปวานลพันตเท ปะทากิ
ทรงตรัสรู้อริยสัจทุกขสัจนั้นอุบัติพร้อมชาติภพ ชรามรณะโศกปาริเทวตามสมทบจึงประสบทุกขโทมนัสอุปายาสะพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจทุกขสัจนั้นอุบัติพร้อมชาติภพ ชรามรณะโศกปาริเทวตามสมทบจึงประสบทุกขโทมนัสอุปายาสะตัณหาพาทยานอยากผู้สร้างภพไม่รู้จบไม่รู้สิ้นคือสมุทัยสัจจะ ความดับแห่งทุกข์คือนิโรธสัจจะนิพพานะเป็นบรมธรรมบรมสุข ธรรมเหนือโลกเหนือการปรุงแต่งผลก็แก่งสิ้นวัฏฏะสิ้นทุกข์ เหนือทุกสุขมีหนทางคือมรรคสัจเป็นคำตรัสสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก
ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก
มนุษย์เป็นอันมากเมื่อทุกภัยคุกคาม
หวังอารามภูเขาป่ารุกขเจดีย์เป็นที่พึ่ง
นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันปลอดภัย นั่นหาเป็นที่พึ่งอันที่พึ่งเหล่านั้นไม่ทำให้พ้นทุกข์ได้ ผู้ใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตตรงตรงที่พึ่งอันปลอดภัยยอมหวังได้ ด้วยเหตุที่ทำให้พ้นทุกข์
มาสร้างถาวรวัตถุให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา สืบทอดต่อไปก็ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกรวดน้ำรับพรอีกครั้งหนึ่งญาติโยม ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวะ วันตรายโย สุขี ทีฆายุ ภวะ อภิวาทนาสีลิส นิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัมปธรรมานุภาเวนะสัมปสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตา ปยานุภาเวนะทินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเต โรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เตอุปัทวาสัพเพ เต นิมิตาสัพเพเตอวมังค วินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก สุขวัฏโก ยสวัฏโก พลันโก วัฏวัฏโก โห ตุสัมปทาทุกโร เวลาโส กาสาจุตุปัฏฐวา เนกาอันตรายาวิวินาสันตุ ชาสาจยสินทิทานังลาภังโส ทิภยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน ทังวุเทียนจยสวาสตวาสาจะอายุจะเจียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภา เวนัสทธาโส ทิ ภวันตุเต